ตะลุยกินร้านละไม่เกิน สี่สิบ บาทหน้าสวนภูมิรักษ์ร้านแรกข้าวมันไก่
ร้าน
สี่สิบ บาทไก่คือหนานุ่มมากข้าวมันไก่หอมๆโดนใจคนรักข้าวมันไก่สุดซุปที่ร้านกลมกล่อมกินกับข้าวมันไก่คือฟินลื่นคอมาชื่อร้านว่าสวายเลี้ยงข้าวมันไก่ใครไปต้องลองต่อมาส้มตำเจ๊ก้อยแอดสั่งมาเป็นส้มตำปูปลาร้าครกนี้
น้ำ ใคร ร้าน
สี่สิบ บาท ตอนเอามาวางกลิ่นปลาร้าหอมแต่จมูกมาก ยังไม่ได้กินคือกลิ่นยั่วน้ำลายแล้วแซ่บนัวสุดมีความเค็มของน้ำปลาร้ากับปูดอง
พอชิมคือ
อาหารอีสาน lover ต้องมาโดนเปิดหม้อหอมๆกันที่ร้านโจ๊กร้านนี้เลยเนื้อเนียนหมูนุ่มเด้ง
มา โจ๊กหอม
ที่ร้านปรุงรสมาอย่างดีกินข้าวต้มร้อนๆกับหมูเอาเข้าปากอร่อยถูกใจมากร้านนี้แอดแนะนำเลยถ้วยนี้
ร้าน
สี่สิบ บาท แวะทานน้ำหวานกันที่ร้านน้ำปั่นแอดจัดมาเป็นสับปะรดนมสดปั่นแก้วนี้ สามสิบห้า บาทเพิ่งเคยกินครั้งแรกอร่อยกว่าที่คิดมาก เปรี้ยวหอมหวานดูดแล้วตื่นเต็มตาสดชื่น เหมือนกินอยู่ข้างทะเลฟินๆโรตีร้านนี้ห้ามพลาดโรตีกล้วยทอดจนเหลืองกรอบหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้หน้าตาน่าทานมาก
โร
ราดนมข้นกับน้ำตาลฉ่ำๆเอาเข้าปากแล้วฟินสุดกล้วยหอมแป้งกรอบกินเพลินมากแป๊บๆหมดแน่นอน กล่องนี้ สามสิบ บาท สายเส้นตรงร้านนี้เลยบะหมี่เกี๊ยว สี่สิบ บาทบะหมี่เหลืองน่ากินแอดกินแล้วเหนียวนุ่มเคี้ยวฟินรสน้ำซุปหอมกลมกล่อมรสชาติก็ดีน้ำซุปก็โดน หมูแดงนุ่มติดมันกำลังดี อร่อยจนแอดอยากสั่งมาเพิ่มอีกถ้วยเลย น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ทั้งหมดนี้ สี่สิบ บาท ร้านนี้น้ำเต้าหู้หอมรสชาติดีกินกับปาท่องโก๋ของทางร้านเข้ากันมากตัวเป็นปาท่องโก๋สอดไส้สังขยากับนมข้นไส้เยิ้มๆถูกใจเด็กอ้วนแบบแอดมาก
อีก
กินเปล่าๆก็อร่อยชิ้นนี้ตัวที่แอดสั่งมาจะเป็นเต้าถึงร้านนี้จะไม่หวานมาก
อีก
หอมเย็นชื่นใจพร้อมไปต่อร้านต่อไปแล้วร้านนี้กะเพรา
ร้าน
ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทเองทุกคนราคาน่ารักมากที่ร้านจะมีกะเพราให้เลือก
รา
ห้า อย่างเลยทุกคนเพิ่มไข่ดาวก็ฟองละ
ถ้า
ห้า บาท ที่ร้านจะห่อให้เราแบบนี้เลยกะเพราของเขาคือหอมฉุยผัดมาฉ่ำๆรสชาติดีงาม
ก็
กินคู่กับไข่ดาวลงตัวสุดร้านนี้ราคามินิมอลอีกแล้วทุกคนเบอร์เกอร์
ร้าน แฮม
ยี่สิบห้า บาท ขนมจีบซาลาเปาอย่างละ สิบห้า บาท เบอร์เกอร์หมูนุ่มๆ กินกับซอสกับผักฟินมากขนมจีบของที่ร้านก็อร่อย
ขน
จะกิน สาม ชิ้นแบบนี้เด้งๆ พอดีคำกินเพลินใครอยากหาของกินรองท้องนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยหมดนี้แอดซื้อไป
ไข่ ทั้ง
สี่สิบ บาทท้ายด้วยหม่าล่าไม้ละ
ปิด
สิบ บาทร้านมีให้เลือกประมาณนี้เลยสามารถเลือกความเผ็ดได้ด้วยซอสคือหอมรสชาติดีหวานๆเค็มๆ
ที่ร้าน สาม
บวกกับผงหม่าล่าหอมเครื่องเทศเผ็ดๆ เด็ดลิ้นชามาก ถูกใจสายกินเผ็ดแน่นอนกำเงิน สี่สิบ บาทแล้วตามแอดมาเลย ใครมาหน้าสวนภูมิรักษ์บอกเลยว่าห้ามพลาด ชอบร้านไหนเคยกินร้านไหนคอมเมนต์มาบอกแอดหน่อยนะ เซฟคลิปแล้วไปกัน